ต้อนรับการกลับมาไอซ์ ปรีชญา เล่น MV เพลงครั้งแรก กลับมาครั้งนี้ทำถึงไหม แห่ชมสนั่นไอซ์ ปรีชญา กลับมารับงานหลังพักรักษา มาครั้งนี้เป็นเมร่อน เรียกได้ว่าเข้าใกล้เทศกาลประจำปีอย่างสงกรานต์ 2567 หลายคนก็เริ่มจัดเพลย์ลิสต์เพลงฮิตสุดมัน พร้อมโยกย้ายส่ายสะโพกกันแล้ว โดยเมื่อปีที่แล้วสงกรานต์ 2566 มีเพลงฮิตติดหู ไปที่ไหนต้องได้ฟังอย่างธาตุทองซาว ของศิลปินแรปเปอร์มือทองอย่างยังโอม จนเกิดปรากฏการณ์อีกี้ฟีเวอร์ เหล่าคนดังออกมาแชร์ภาพย้อนวันวานในลุคอีกี้ จัดเต็มทั้งทรงผมและการแต่งกายแบบ Y2K แถมยังมีชาวเน็ตจำนวนมากออกมาแต่งตัว cover เป็นอีกี้กันเพียบ ล่าสุดก็ได้ขึ้นแท่นตัวเต็งเพลงฮิตประจำสงกรานต์ปี 2567 สำหรับเพลงใหม่ล่าสุดของเมร่อน ของศิลปินหน้าใหม่เอแคร์จือปาก ที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากับบทบาทอินฟลูเอนเซอร์ด้านความงามและการทำอาหาร ยิ่งไปกว่านั้นยังได้นักร้องสุดแซ่บจ๊ะนงผณีและแรปเปอร์เอกลักษณ์อย่างกันเนอร์มาร่วมร้องแรปเติมเต็มความสนุกสนานในเพลงอีกด้วย ขณะนี้เพลงปล่อยออกมาได้ 22 ชั่วโมง มีผู้ชมมากกว่า 916,056 ครั้ง เรียกได้ว่าล้านแตกอยู่ใกล้แค่เอื้อมจริงๆ และที่สำคัญงานนี้ไม่ได้มาเล่นๆ เพราะเอแคร์จือปากดึงนางเอกร้อยล้านอย่างไอซ์ ปรีชญามาเล่นเป็นนางเอก MV ด้วย ซึ่งบอกเลยว่าแม่ทำถึง เพราะสาวไอซ์เล่นในบทอีเมรอนได้จึงใจ จนชาวเน็ตแห่แซวว่า นี่หรือจะเป็นดาวดวงใหม่ที่มาท้าชิงอีกี้ในช่วงสงกรานต์ และจะเกิดกระแสการแต่งกายสุดแซ่บตามอีเมรอนอีกหรือไม่ โดยเอแคร์ก็ได้เขียนข้อความถึงสาวไอซ์ผ่านเพจจื้อปาก ระบุข้อความสุดซึ้งว่า ถึงพี่ไอซ์ ปรีชญา ฮือ ตอนเจอกันไม่กล้าบอก จะบอกว่าหนูชอบพี่มาก จำได้เลยตอนเจอกันครั้งแรกที่เดอะสตรีทโคตรดีใจ ขอบคุณพี่มากที่ยอมมาเป็นแฮชแท็กเมรอนให้กับหนูนะคะ งานไฟไหม้มากๆ ทักหาพี่ตอนตี 1พี่ก็ยอมมา ตอนนี้คนชอบพี่เยอะมาก ปีของพี่แล้วจริงๆ ขอให้เรื่องร้ายๆมันผ่านไปนะคะ หลังจากนี้ขอให้พี่เป็นแฮชแท็กเมรอนที่ใช้ชีวิตให้มีความสุขที่สุด รักพี่นะ ด้านสาวไอซ์ ปรีชญาก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ระบุข้อความว่ายินดีมากๆที่ได้ร่วมงานกับทุกคนนะคะ สนุกมาก ม่วนมาก กลับมาสนุกเต้นมีความสุขอีกครั้ง ขอบคุณเอแคร์มากๆ ที่ชวนมาทำงานไฟไหม้ด้วยกัน ขอบคุณมิตรภาพดีๆ ความน่ารักของทุกคน ทำให้โลกสดใสมากๆเลย อีเมรอน พร้อมใส่อีโมจิหัวใจจำนวนมาก และท่ามกลางแฟนคลับที่ได้เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมจำนวนมาก อาทิ ไอซ์ปรีเป็นเมรอนคือถูกที่สุด ทำถึงมาก ชอบ อยากให้นางยิ้มเยอะๆ ได้มีความสุขแบบจริงๆสักที เพลงสนุกมาก สงกรานต์นี้เจอกันแน่ เซอร์ไพรส์ไอซ์ปรีมาก